ครับมาถึงวิดีโอ basic สอนเขียน Flutter นะครับ ตอนนี้เป็นตอนที่ เจ็ด ครับมาจะสอนวิธีการเปลี่ยนสีพื้นหลังของ AppBar มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับ ผมมาสเตอร์อึ่งครับ สถาบัน อี ดับเบิลยู ซี เรารับเขียน mobile app ครับ ทั้งแพลตฟอร์ม Android และ iOS ด้วยภาษา Dart บน Flutter ส่ง requirement ที่คุณต้องการให้มาสเตอร์นะครับ ปรึกษากันได้ มาสเตอร์จะทำราคากลับเข้าไปให้ครับ เรามี training ด้วยครับ ทั้งออนไลน์และ Sit in คุณสามารถส่งหัวข้อที่คุณสนใจนะครับ และทักมาสเตอร์มาครับ มาสเตอร์จะทำการนะครับส่งราคากลับมาให้เช่นเดียวกันครับ ครับ มาถึงวิดีโอ basic สอนเขียน Flutter นะครับ ตอนนี้เป็นตอนที่ เจ็ด ครับ มาสเตอร์จะสอนวิธีการเปลี่ยนสีพื้นหลังของ AppBar มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ จากวิดีโอตอนแล้วเราได้เรียนรู้ในการใช้ leading ไปเรียบร้อยแล้ว นี่คือ leading ถูกต้องไหมครับ leading แต่มาสเตอร์ขออนุญาตแก้ไขตัวนี้นิดนึงนะครับ มาสเตอร์ขออนุญาตไปสร้างตัวที่เป็นนะครับ เห็นไหมครับที่เขียนคำว่า icon button เนี่ยมาสเตอร์ขออนุญาตสร้างเป็น widget จะได้ call ใช้จากภายนอกได้ด้วยวิธีการนะครับง่ายมากมาสเตอร์เอาเริ่มวางอยู่ที่ตรง widget ครับมาสเตอร์การแยกเป็นโฟลเดอร์นะครับสร้างเป็น widget แล้วก็ทำการนะครับ สร้างไฟล์เปล่าครับ ชื่อว่า show นะครับ underscore นะครับ icon underscore button bottom dot dart dark แบบนี้เสร็จแล้วก็เดิมครับฉันทำการสร้างนะครับ import material ครับ st ครับ override stateless widget แบบนี้ ตั้งชื่อว่า show นะครับ icon แล้วก็ button bottom แบบนี้จะได้วางนี้ครับ ฉันต้องการนะครับ icon icon b bottom ครับ icon bottom ต้องการของ สอง อย่างครับ ก็คือฟังก์ชันของ on press กับรูปไอคอนของมัน ง่ายมากครับมาสเตอร์เอาเซอร์วางตรงนี้ ให้ทำการส่งค่าเข้ามาครับ โดยการนะครับ ฉันต้องการ f final ครับ แล้วก็จะใช้เป็นนะครับ func function ได้เปิดปิดครับ ตัวนี้เกิดการเกิดจากการกดก็ pre w press func func ตั้งชื่อ press func ตัว สอง ครับ อันนี้มันต้องการค่าอะไร ดูนี่มันต้องการค่าที่เป็นนะครับอ่า widget ครับนะครับมาสเตอร์จะเอาค่าผสมมาดีกว่าครับ final ครับ แล้วก็ icon data แบบนี้ดีกว่าง่ายๆครับ แล้วก็ icon data ดูนะครับ ให้ทำการ gen constructor เข้าไปครับ เพื่อให้มันทำการสร้าง require this ของตัว สอง ตัวนี้ ทีนี้เราก็เอามาใช้เป็นตัวแปรละ press func ครับ อยู่ที่นี่ icon button ครับ แล้วก็ i ใหญ่ t n s นะครับ dot นะครับ อ่าแล้วที icon จะมี icon มีวงเล็บดิ แล้วก็ icon data แบบนี้ อ่ะ ทีนี้มันจะจะจะดูวิธีการ call ไปใช้นะครับไปกลับที่ตัวเก่า home ตัวนี้ มันจะเปลี่ยนแผนไง มาสเตอร์จะไม่ใช้นะครับ leading เป็นแบบนี้ ฉันออกไปครับ จะ call เลยครับ ฉันจะ call โดยการนะครับจะใช้วิธี call โดยการชื่อว่า show นะครับไอคอนแบบนี้ ฉันจะโชว์ตัวที่เป็นนะครับ icon button เห็นไหมครับ เพจฟังได้อะไรครับ วงเล็บแล้วก็ปีกกาไปแบบนี้ ส่วนตัวนี้ก็เอาค่าที่คุณต้องการครับ เมื่อกี้เราใช้คำว่า star ใช่ไหม i o n s dot นะครับ s t a star แบบนี้นะครับ star ไป แบบนี้ครับ ทีนี้ฉันกด restart ใหม่แล้วก็ได้เหมือนเดิมไม่มีอะไรยากแบบนี้ อ่าไม่มีอะไรมากนะครับ แค่ไม่ได้เปลี่ยนแผนเฉยคือ ฉันใช้ตัวไอคอนโดยการ call จาก Select Panel มาเล่นนะครับแบบนี้ ส่วนตัวนี้ข้างในไม่ต้องมีก็ได้ ไม่ได้ใช้ละนะครับ อ่ะ ทีนี้ขอใส่ไอคอนตรงรูปภาพหน่อยครับมันได้ไม่งงมาอนุญาตเคลียร์โค้ดเล็กเดียวนะครับ มาถึงมาถึงเข้ามาถึงในเนื้อหาแล้วไม่ต้องการจะเปลี่ยนสี background ข้างหลังครับ ง่ายมากครับ AppBar เนี่ย feature ชื่อว่า B มาจากคำว่า background ใช้ในการใช้สีขาวครับ C O L O R S W ขาว เห็นไหมครับ กดสายฟ้าไปก็จะกลายเป็นสีขาวอะไรแบบนี้ แต่สิ่งที่ตามมาคือว่าพอกดเป็นสีขาวปุ๊บเนี่ยไอตัวที่เป็นนะครับไอคอนมันหายไปด้วย นั่นหมายความว่าต้องมันต้องทำการปรับสีของ foreground ครับนะครับ ให้เป็นสีมันจะใช้เป็นสีดำด้วยกันนะครับ ก็ C O L R S W ก็ B L ครับ black เป็นสีดำแบบนี้ฉันเลื่อนไปครับ คนก็ได้ค่าของตัวไอคอนกลับมาแล้วแบบนี้ ง่ายดีไหมได้ง่ายดีไหมนะครับ ต่อไปครับ ทีนี้มาสเตอร์ก็จะ format document ใหม่ ทีนี้มันจะเอาค่า elevate ตัวนี้มันคือค่าของเงาครับเอาออกไปด้วยครับ ฉันจะทำการนะครับ elevate bottom เป็นศูนย์นะครับ ตรงนี้เพื่อให้เขามองคือลูกค้าเนี่ยจะมองว่ามองไม่เห็นว่ามีว่ามี app bar อยู่ แต่มันจะมีแต่มันแต่มันเพราะมันเป็นสีเดียว มันต้องต้องปรับสังเกตว่ามันจะมีสีไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่นะฮะ ฉันต้องการต้องการปรับสีค่าของตัว back อ่า background ของตัว scaffold ด้วย ให้มันมีสีเดียวกับสี app bar คือสีขาว C O L R S W ขาวแบบนี้ เห็นไหมครับ ตอนนี้เราสามารถที่จะทำการนะครับ ขออนุญาตกด restart ทีอ๋อสีตรงนี้เป็นสีของไอ้ไอ้ไอ้รูปภาพนะครับ ตอนนี้เราสามารถที่ที่ทำการปรับนะครับ ปรับสีของ app bar ได้เรียบร้อยแล้วว่าคุณต้องการสีไหนปรับไปเลย อย่างเช่น อย่างเช่นต้องการสีขาวปรับขาวไป หรือการสีอื่นเนี่ย ก็ปรับไปจะได้แบบนี้เคยเดียวนะไม่งงนะครับอันนี้ขออนุญาตกด Ctrl Z จึงมาเหมือนเดิมก่อน เพื่อให้คุณเห็นว่าเราสามารถที่จะปรับสีมันได้ด้วยแบบนี้ น่าจะได้ น่าจะได้ โอเคครับ ตอนนี้คุณรู้แล้วว่าคุณจะทำการปรับสี app bar ยังไง เดี๋ยวเราคราวหน้าเราค่อยมา advance ไปในส่วนของ Dev End ตัว title กันนะครับ วันนี้ขออนุญาตเบรกก่อนครับ ไม่อยากให้วีดีโอยาวมาก วันนี้ก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับ